เชิญค่ะ
อีสงครามมาอยู่นี่ โอ้ยไม่เจอกันตั้งหลายปียังไม่หายเป็นใบ้อีกเหรอ อ๋อดีแล้วนี่ช่วยยกคอนโดแพนเค้กให้ด้วย หน้ามึนจะมึง
ขอเชิญต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เมซงราดงวิต้าเชิญคุณป้าทั้งสามตามดิฉันมาทางนี้เลยค่ะ
เธอเรียกใครป้า
เรียกพี่ก็ได้ค่ะเชิญพวกคุณพี่ตามมาเลยนะคะ ทางทิศนั้นนะคะจะเป็นที่อยู่ของนักเรียนชายของเราค่ะ
จะอยู่หอนี้
ไม่ใช่แน่นอนค่ะตามดิฉันมาเรื่อยๆก่อนนะคะ
เขา
เห็นไหมคะว่าเมซงของเรานั้นสวยงามมากเลยว้ายตายค่ะ
ระวังคุณน้อง
เออเออไม่เป็นไรค่ะ คือที่พักของคุณพี่นะคะจะอยู่ทางด้านนี้คุณพี่เก็บของแล้วเข้าไปพักได้เลยนะคะ
จ้ะ ใครอะพวกนั้นเป็นใครอะ
เด็กนักเรียนชายของเราเองอะค่ะ
เป็นอะไรอะ
ไปไหนกันมาฮะบอกแล้วไงฮะว่าไม่ให้ไป Red Building หรือตึกแดงทำไมไม่ listen สวนสวาทกันบ้างเลยฮะ ฟังฟังสวนสวาท Little Monster ไอเด็กเปรต
คงจบมาจากเมืองนอกนะฮะ
เด็กพวกนี้นี่
ฮะ
ดื้อมาก คงไปเจอของดีมาแล้วใช่ไหมฮะ Stupid กันจริงๆทำไมไม่ believe me ไม่ฟังฉันกันบ้างเลยฮะ
มันจะห้าทำเหี้ยอะไรอ่ะ
Welcome Maison Radon Vista Stop ไป sleep กันแล้วใช่ไหมฮะ ง่วงนอน เชิญฮะ ไว้ talk tomorrow คุยกันพรุ่งนี้แล้วกันนะฮะ
เขาเป็นใครอ่ะ
คุณสวนสวัสดิ์ผู้ดูแลหอที่นี่ค่ะ
อย่าไปที่ Red Building หรือตึกแดงนะฮะ
ตึกแรงคืออะไรอ่ะ
Red Building ไงอีสัตว์ฮะ
สบายดีนะฮะ
ฮะ
อ่า
โอเคฮะ
ส่วนทางด้านซ้ายมือนะคะคือสระว่ายน้ำของหอเราค่ะ
อ๋อ
อ่ะ อ่ะน้องลึกๆเลือกใครมาเล่นน้ำอยู่ที่สระ
ไม่มีนี่คะ
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยเนี่ย อยู่ไหนวะ
ฉันก็เห็นนะ
แค่เดียวหายไปไหนแล้วอ่ะ เห็นป่ะ
เห็นฉันเห็นนะ
อ้าว หายไปได้ยังไงวะ แวบเดียวแท้ๆเลย เอาอีสองอ้าว
พี่สงคราม
ไปไหน
แต่ฉันว่าฉันเห็นนะ
ไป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  หายชิมิ
อีเจ๊
ไปไปไป โอ้โห ตั้งแต่มีหอมาหอเนี่ยสวยที่สุดเลย
ใช่ แล้วหอเนี้ย มันจะเข้ากับหน้ามึงเหรอไอ้การ์ตูน
แล้วหน้าอย่างมึงอะต้องหอแบบไหน
แหมอีนี่
อีแม่
อืม
หอนี่คืองามแท้
เราไม่ได้มาพักผ่อนกันนะ เรามาเพราะเรามีภาระที่จะต้องทำ อ่ะอีแพนเค้กมึงไปไหนมาเนี่ยพูดพูดโผล่อยู่นั่งแหละ
เจ๊ หนูไปสำรวจหอนี้มาแล้ว เท่าที่หนูสำรวจมาเนี่ยนะ หอเนี้ย มีของ แรงด้วย
เหรอ
หึ มันมาแล้ว
มึงต้องสู้ให้ได้
มึงจะลองดีกับกูใช่ไหม
มึงต้องชนะมัง
เอาจุวะ
มึงก็หนึ่งเหมือนกันมึงอย่าไปกลัว อย่ายอมนะอีแพนเค้ก
เจ๊ หนูไม่ไหวแล้วหนูไปก่อนนะ
มึงจะไปไหนวะ
ขี้
กูนึกว่ามึงสู้กับมัน
ขนลุก
งั้นพวกเราเริ่มงานกันเลย